สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับเกม Genshin Impact เนี่ยครับ วันนี้มีตัวละครใหม่มาด้วยชื่อว่า Yelan เป็นตัวละครห้าดาวธาตุน้ำ ใช้ธนู งั้นเดี๋ยวเราไปดูหน้าตู้กาชากัน
Ah, yes.
ไปกันเลย
I shall spare myself the hair and makeup routine today and happily idle my time away.
เฮ้ย ยูจิน่ารัก
Observe!
<laughs> โอเค นี่นะครับ หน้าตู้ก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นเลย มีตัวละครสี่ดาวสามตัว มีหยันเฟยธาตุไฟ ใช้สื่อเวท และบาบาร่าธาตุน้ำ ใช้สื่อเวทเหมือนกัน และตัวสุดท้าย โนเอล สี่ดาวธาตุหิน ใช้ดาบใหญ่ ส่วนตรงหน้าเนี่ยแหละครับทุกคน Yelan แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดหา Yelan กัน เขามีให้ลองตัวละคร เขามีให้ลองเล่นตัวละครด้วย งั้นเดี๋ยวเราไปลองกัน โอ้ย กดผิด นี่นะครับ อันนี้อีเวนต์ใหม่ เดี๋ยวเราจะไปเล่นด้วยเหมือนกัน อ้าว Can only be used อ๋อ ใน Teapot ไม่ได้ ต้องไปในโลกเรา หลีเว่แล้วกัน อืม โอเค หาที่นั่งกันดีกว่า นั่งนี่แล้วกัน ป่ะ let's go เนี่ยนะครับทุกคน หน้าตาของ Yelan ว้าว อุ๊ย สวยจังเลย อันนี้ยิงปกติ โอ้โห ว้าว อ่ะ เราไปลองเล่นกัน ถ้าจำไม่ผิดเหมือน เหมือน skill E จะ warp ได้ นี่ไงจริงด้วย
Quietly now.
skill E อุ๊ย ทุกคน gameplay Yelan น่าเล่นมากเลยอ่ะ อุ๊ยกดผิด <laughs> ป่ะ อันนี้ skill ulti ครับ skill Q ไป
Things are about to get dicey.
อะไร ครับนี่
Take it easy. Don't get frostbite.
อุ๊ย
Gotcha.
อุ๊ย น่าเล่นน่ะ ขอให้เปิดได้เถิดสาธุ อุ๊ยอุ๊ย
Here comes the cash.
ว้าว Let's go ไป ไปครับแม่ สู้ อย่าตามฉันมา เฮ้ยเนี่ยทุกคน gameplay น่าเล่นมากเลย อ่ะ
Quietly now.
warp ได้ด้วยมีเป็นตัวละครที่ warp ได้ด้วย gameplay แปลกใหม่
Things are about to get dicey.
skill ulti รอบ เออ อืม
Let's spark things up a little.
Oh, so sorry.
ตอนนี้ปวดหัวมากครับ ไปไปไป มา เริ่มละ ไปหมุน นี่
Busted. Game's up. Fun's over.
โอ้ นี่เล่นจบแล้ว ไปครับทุกคน เราเล่น เราลองเล่นดูแล้ว เราไปเปิดหา Yelan กันเถอะ <laughs> เฮ้ยตื่นเต้นนะ โอเค ออกจากโดมิ งั้นเราไปเปิดหา Yelan กันเลย โอเค สิบโลแรก ไป โอ้ my god อ่า อย่างอย่างสี่ดาว สี่ดาว ตัวอะไรก็ได้ สี่ดาว โอเค คูสติลมีแล้ว อือฮึ ดาบสอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เฮ้ย Sacrificial Bow ยังไม่มี โอเค เห็นไปแม็กไปดูมาเห็นเขาบอกว่าใช้กับ Yelan ดีด้วย อ่า ขอบคุณที่มานะ ไปเราไปต่อกัน เมื่อกี้สี่ปะ น่าจะห้า เอ้ย อันนี้หกแล้วนะหกนะ โอเค โลแรกนะครับทุกคน เราไปโลต่อไปกัน Let's go อ่า สี่ดาว แสงม่วง อ่าฮะ โอเค โอ้ เฮ้ย ไม่มีตัวละครมาเลยเหรอ ถามจริง My god อืม เฮ้ย หยันเฟย โอ้ย แต่หยันเฟย ซี หก แล้วอ่ะ ซี เจ็ด และหนึ่ง <laughs> โอเค อย่างน้อยก็ได้เหรียญเกลือ เขาเรียกอย่างนั้นเหรอ <laughs> ไม่รู้สิ โอเค กี่โลอ่ะ อ่า ไป โลที่สาม เฮ้ย ใช่ ถูกแล้ว please อ่า ยังไม่มา โอเค อือมาไหม ตัวละครอะไรวะ นูเอลได้ไหมอ่ะ ขอนูเอลได้ปะจะ ซี หกแล้วนูเอล เฮ้ย เลเซอร์ อ้าว เอ๊ะ อ้าว เลเซอร์มาเฉย โอเค สามพัน โลที่สี่ ป้าย เอ้ย แมวเดือ ป้าย ยี่ล้าน ยี่ อ่า ยังไม่มา ยี่หลาน ยี่หลานสี่ดาว อ่าฮะ อุ้ย นูเอล นูเอล ซี หกแล้ว อู้ อุ้ย มีตัวสีดาวมาอีกไหมอ่ะ ขอ อะไรอ่ะ อ๋อ ไรออนโร มีแล้ว ไปครับ ไปครับ อือฮะ อือหือ โห ว้า โนเอล ซี หกแล้ว โอเค อุ้ย ตายแล้ว ไม่พอ เดี๋ยวนะครับ เข้าช็อปก่อน อือฮึ อู้ สิบสามแล้วเหรอ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน อือฮึ โอเค อ๋อ เราปลดดาวตัวละครกันก่อนดีกว่า Razor ซี สี่ โอเค Razor ซี สี่ Noel ซี หก ว้าว เลิศ ไม่มีละ เพราะว่าหยันเฟย ซี เจ็ด ซี หก ไปที่ร้อย โอเค เรามาเปิดต่อกันดีกว่า อุ้ย กดผิด โอเค let's go อ่า ยังไม่มา อืม เฮ้ย หยันเฟย โอเคเลย อันนี้โลที่ห้าแล้วครับ อันนี้โลที่ห้า โอเค กดข้ามรัวๆอุ้ย โนเอล เออ อย่างน้อยสี่ดาวมาสองตัวพร้อมกันก็โอเค ก็ยังดี ก็ยังดี <laughs> สี่หกหมดแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้เหรียญ เหรียญเกลือไปแลก โอเค โอเคครับทุกคน เรามาเปิดต่อกันดีกว่า เพราะเมื่อกี้แม็กไปเติมมาเพิ่มครับผม ไปไปไป ไม่มากดโกรธนะ เอาจริง ไปเลย โลที่หก มั้ง เฮ้ย เฮ้ย โมนา โมนาไม่ก็ Yelan ขอร้อง โมนาไม่ก็ Yelan please ออกทองแล้ว แม่ตกใจมาก โมนาเหอะ ใครก็ได้อ่ะ โอ้ย ใครวะ เฮ้ย Oh my god อะไรวะเนี่ย อุ้ยไม่หลุดเลทด้วยอ่ะ อือเกินปุยมุย ทุกคนครับเราได้ Yelan แล้ว แม่ไม่สนใจละ เออเกินปุยมุย โอเคทุกคนพอแล้วครับพอพอแยกย้ายแยกย้าย หยอกหยอก ตอนนี้นะครับเราได้ Yelan แล้วงั้นเดี๋ยวเราไปหา ไม่สิเดี๋ยวเราไปอัพ Yelan กัน Let's go เฮ้ย <laughs> เกินไปอ่ะไม่หลุดเลทเลย แรงมาก เขารู้แหละว่าเราชอบ Yelan ขอบคุณมากครับที่เอา Yelan มาให้ผม จัดทีมจัดทีมให้ Yelan ชอบไปดูมา อันนี้แม็กจัดทีมมั่วๆก่อนนะทุกคน ต้องมี
What's happening?
ต้องมีตัวฮิวในทีมหนึ่งตัวไม่งั้นเดี๋ยวตุย
Who's our target this time?
Oh my god อืม เฮ้ย
I'll bring my seasonings.
เอออันนี้ก็ได้แหละ ไรเดน
Stay close and you will live.
เฮ้ย เรียงสัดสูงสัดสูงอะไรวะส่วนสูง โอเค Oh my god อุ้ยได้แล้วอ่ะได้ Yelan แล้ว ดีใจ โอเค เธอสวย อะไรอ่ะอ๋อตรงมือ โอเค ธนูที่ดูมาธนูนี้เข้ากับ Yelan Energy Recharge Artifact ยังไม่มี อืมอันนี้ C โอเคครับทุกคนงั้นเรามาอัพเลเวล Yelan กัน โอเคเลเวลยี่สิบ Ascent
In my line of work, combat skills are essential.
อันนี้ก็ โอ้ โอเค สี่สิบ ว้าย ตายแล้ว อุ้ย อัพของอัพไม่พอ อืม เอาไงดีวะเนี่ย ว้าย โมลาก็ไม่พออีก Oh my god อืม อ๋อ โอเค ทุกคนครับ งั้นเอางี้ดีกว่า งั้นแม็กขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้ถ้า Yelan เลเวล เก้าสิบ เมื่อไหร่ เดี๋ยวแม็กเอามาให้ทุกคนดูนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย